ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์อุบลราชธานี ค่าเข้าผู้ใหญ่ 100 ค่ารถ 50 บาท แล้วก็พอเข้ามาก็จะมีรถรางบริการ แล้วก็มีรถกอล์ฟและรถจักรยานด้วย ถ้าเป็นรถกอล์ฟก็ชั่วโมงครึ่ง 300 ถ้าเป็นรถรางก็ผู้ใหญ่คนละ 25 บาท นี่จุดซื้อตั๋วนะจ๊ะ แล้วก็มีจุดรอ แล้วก็จุดขึ้นรถราง รถรางอันนี้ ไปเถอะ รถราง
ยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่าน เข้าสู่พื้นที่โซนแสดงนะครับของสวนสัตว์อุบลราชธานี องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สวนสัตว์ลำดับแรกครับจะเป็นโซนแสดงสัตว์กีบไทยนะครับ หรือโซนกวาง ทราย นะครับเดี๋ยวด้านหน้านะจะมีเยอะ และตัวเล็กนะที่เหลือตัวเล็กก็คือเนื้อทรายนะฮะเป็นกวางคนละชนิดนะครับ แต่ว่าจะมีลักษณะเหมือนหรือคล้ายกัน นะฮะก็ส่วนใหญ่นักเรียนนะครับนักเรียนหรือนักท่องเที่ยว แล้วก็ขวามือนะครับตัวนี้จะเป็นกวางป่านะครับ เป็นกวางป่ากวางม้าแต่ว่ากลุ่มนี้จะเป็นตัวผู้ นะครับ ปัจจุบันทางสวนสัตว์แยกกวางเพศผู้นะครับ ออกไปจากโซนนะครับ เป็นการควบคุมจำนวนกวางนะครับ ตัวสูงกว่าเนื้อทรายนะครับ ก็ขนเป็นสีน้ำตาลนะครับ ขายาวและคอยาวนะครับ ถ้าเป็นเพศผู้นะครับส่วนในโซนนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ จะอยู่ด้านในนะด้านในตะข่าย
โซนต่างประเทศ
ฝั่งข้างทางก็คือซิก้า และขวามือนะจะมีตัวที่เหมือนม้านะฮะตัวนี้จะเรียกนิลกาย ทางสวนสัตว์นะครับได้มาจากสวนสัตว์ สงขลานะครับ ซึ่งมาทั้งหมด 3 ตัวนะปัจจุบันตอนนี้ก็เหลืออยู่ในโซนตัวเดียวนะครับโซนแรกนะฮะจะเป็นเสืออินโดจีน จุดที่2นะครับจะเป็นสวนนก ที่จะอยู่รวมกันเป็น ฝูงนะครับ ซึ่งในแต่ละฝูงก็จะมีจำนวนต่างกันด้วยนะครับ บางฝูงก็ประมาณ 10 ตัวนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เยอะนะครับ บางฝูงก็ประมาณ 20 หรือ 30 ตัวนะครับ ก็นะครับถือว่าเป็นฝูงใหญ่
เสือโคร่งอินโดจีน ถึงขนาดต้องปล่อยให้ลงทีเดียวอยู่ตรงไหนไม่รู้ เดินโชว์ชีฟ
ไปสวนนกนะครับสำหรับสวนนกนะครับทาง
สวนนกรถเขาจอดให้เราก่อน โอ้ทางเข้า นู่นทางออก โหคงไปเที่ยวข้างใน ไป
ที่ชัยนาทมันไม่แบบนี้
ใช่ เดินดูดีมาก
สมบูรณ์
คุณนกยูง
อืม มีไก่ไหม
สวนนกบรรยากาศดีมาก เปียกชื้น มีความฝนตก
ป่า ป่าดงดิบ
ถึงแล้วบ้านลิงอุรังอุตัง หูยิ่งใหญ่อลังการมาก นี่เล่นโชว์เล่นโชว์ นี่อีกตัวอยู่ตรงนี้ อีกตัวตรงนี้ซุกอยู่ ซุกอยู่ตรงนี้ บ้านเธอหรูหรามาก
ตัวเมียนี่ขนมันดีว่ะ
จระเข้น้ำเค็มยิ่งใหญ่อลังการมากโหดูทางเข้าสิ ดูดีเวอร์ จระเข้ มองเห็นไหม ตัวใหญ่เวอร์ ตัวใหญ่มาก อยู่เงียบๆ นิ่งๆ
ถ่ายรูปฮิปโปไงท้อง
ฮิปโปโปเตมัส
นะครับในส่วนของยีราฟนะครับเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับนักเที่ยวนะครับสามารถนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ขององค์การสวนสัตว์หรือผ่านทาง Facebook แฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานี
ถ้าไปตกใส่เขาก็ฮู้ นี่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  บอกให้เบิ่งได้นั่น แต่ว่าหนูเบิ่งอยู่อันนี้ ค่ะค่ะ มันเปล่า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง สีเดียวกัน บ่เป็นหยังดอก